ดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาเบิ่งต้นเชอรี่แล้วค่ะเด้อ ดอกเชอรี่ ดอกเชอรี่ค่ะ เขาได้รับน้ำฝนนะ ดอกเขาก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะ พุ้นนะ ดอกสีชมพูอมม่วงค่ะ ได้รับฝน ได้ฝนตกดีแล้วดอกออกหลายค่ะ หน่วยก็หลายค่ะ ดอกออกแล้วนี่ ดอกกับหน่วยนี่ ถ้าเป็นดอกส่ำใดหน่วยก็เป็นส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ เขาสิบ่หล่นเด้อค่ะเด้อ เขาสิติดทุกนั่นเลยค่ะ ค่ะ นะ เบิ่งดูนะ สีชมพูอมม่วงว่าหน่วยก็พอหน่วย ดอกก็พอดอกเนาะ โอ้ย ทุกคนนะ งามงามเนาะค่ะเนาะ ดอกเขานะ ดอกเขาน่าฮักน่าฮัก ดอกน้อยๆ พอแต่แปะน้อยๆนะเนาะ ดอกเขาน่าฮัก หน่วยเขาก็นะ เขากำลังออกหน่วยออกหยังค่ะ คันมีดอกตรงใดก็คือหน่วยตรงนั้นนะคะ บ่มีว่าสิดอกหล่นไปแล้วหน่วยบ่ติดนะคะ ดอกมีเท่าใดติดเท่านั้นค่ะ ปลูกง่ายบักเชอรี่ค่ะ ปลูกง่ายมาก ออกอยู่ตลอดปีค่ะ ออกอยู่ตลอดปี บ่เคยว่าสิบ่ได้กินนะคะ กินบ่ทันค่ะ นกเทื่อนกเขาก็มากินเนาะ เฮาเก็บบ่ทัน กินบ่ทันก็ซ่าง แบ่งเขาไป อันใดเฮาเก็บได้ก็เก็บเอา อันใดเก็บบ่ได้เฮาก็ให้เขากิน เพราะว่าหน่วยก็บ่จักอึดค่ะ บ่แม่นว่าสิน้อยๆเนาะค่ะเนาะ พุ้นนะ กิ่งก้านสาขามีทุกกิ่งก้านเลยค่ะ ค่ะ เบิ่งดูค่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ โอ้ย บ่จักอึดเด้อค่ะเด้อ พุ้นนะ นะ หน่วยเขาน่ะ สีเขียวๆ ใบก็เขียว หน่วยก็เขียว ก็เลยบ่รู้ว่าจักหน่วยจักใบเนาะ มันหลายอยู่ค่ะ ค่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนเด้อค่ะเนาะ อันดอกเชอรี่ ดอกมัน <laughs> นี่พุ้นนะ กิ่งก้านเขาไปไสมีหมด อ่อนซ้อนเนาะ ซุมื้อเขาก็บ่บานหลาย มื้อนี้ยายใสเห็นเขาบานหลาย อ่อนซ้อนก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งค่ะ เชอรี่ ดอกเชอรี่ บ้านยายใส ต้น กิ่งต้นเขาก็สูงกว่านี้ ยายใสฟันลงมาค่ะ มันฟันลงมาจักหน่อยค่ะ มันสูงไว้ มันก็เก็บกินยาก มันก็นั่นเนาะ ฟันลงมา ฟันลงมาค่ะ ค่ะ เพราะว่าอาจปลูกได้ประมาณ 6 ปีได้บ่ค่ะ 6 ปี 7 ปี แต่กี้ยายใสสิปลูกต้นบักม่วง บักม่วงหาวเนาะ บักม่วงหาวมันกินบ่แซ่บ มันมีหนาม มันบ่แซ่บพร้อม ยายใสก็เลยฟันออก แต่ว่าใบเขาก็คล้ายๆกันนี่แหละค่ะ บักม่วงหาวกับอันนี้ค่ะ เลยเอาอันเชอรี่มาปลูกแทนนะคะเนาะ เชอรี่มันจะกินง่ายกว่ากัน บ่มีหนามพร้อม อันใดมีหนามยายใสสิบ่ค่อยเอามานั่นปานใดค่ะ อันใดมีหนามเนาะ หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยง อันแต่ว่าบักนาวมันมีหนาม มันก็ต้องนั่น มันจำเป็นเนาะ บักนาว แต่ว่าอย่างแนวอื่นนี่ยายใสก็บ่เอาค่ะ ค่ะ น่ะ งามบ่ค่ะ งามบ่เพื่อนๆ งามบ่ ฝนตกใส่แฮงบาน แฮงดอก แฮงดอก แฮงหลาย แฮงงามเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สีชมพูเต็มอยู่พุ้นนะคะ <laughs> กิ่งก้านสาขาเขาก็เป็นประมาณนี้นะคะ ตัดออกนำค่ะ คันบ่ตัดเขาก็มาเกะกะทางย่างเฮาเนาะ ก็ตัดออกกันเลยเขานั่นนะ ค่ะ ลำต้นเขาก็ส่ำแขนเฮานี่แหละค่ะ ลำต้นเขา ซื้อมาต้นละ 80 บาทเนาะ ไปเที่ยวงานทุ่งซื้อมาก็เลยอันนั่น เพราะว่าเคยไปแต่น้อยๆ เคยเห็นเนาะ ตอนไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยอยู่ไส เห็นบ้านเจ้านายเพิ่นมี โอ้ย ออนซอน ออนซอนหลายสินะ ก็เลยได้มาปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้เพื่อประดับเป็นความสวยงาม แล้วก็ได้กินนำค่ะ เขาก็บ่ได้ เขาก็ออกดอกออกผลตลอดปีค่ะ บ่เคยว่าสิว่าถิ่มช่วงเนาะค่ะเนาะ ได้กินอยู่ตลอดค่ะ ค่ะ บ่คืออย่างอื่น อย่างอื่นสิเปลี่ยนปีละเทื่อ <coughs> อย่างบักม่วงจ้ะ อันนี้เขาออกดอกออกผลอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นอีหยังที่ประทับใจอยู่ค่ะ ตะปุติปีเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เป็นดอกแล้วเขาสิเป็นหน่วย เขาสิจับเลยค่ะ เขาบ่ว่า บ่ได้ว่าสิหล่นถิ่มเด้ค่ะ ดอกหล่นถิ่ม คือแนวอื่นเด้ค่ะ คันมีดอกเท่าใดก็คือมีหน่วยเท่านั้นนะคะ นี่ มันซ้อน มันซ้อนคักนะคะ ค่ะ ซ้อนอยู่ อันซ้อนอยู่ ขอบคุณหลายๆ นะคะ พามาเบิ่งต้นบักเชอรี่ ดอกเชอรี่นะคะ บ้านยายใสค่ะ เป็นตาออนซอนบ่คะเพื่อนๆ <laughs> ออนซอนก็ยกมือให้แน่ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่ติดตามค่ะ